ลัคนาราศีสิงห์นะครับชะตาชีวิตของท่านในเดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด นะเดือนที่ดาวโคจรไปอยู่ในเรือนการงานเขาเรียกเรือนกัมมะหรือภพ ลอยกลางฟ้านะครับอยู่ถึงห้าดวงด้วยกัน แล้วหนึ่งในนั้นก็คือดาวอาทิตย์นั่นแหละดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีสิงห์เองนั่นแหละ นะครับไปอยู่กับดาวศุกร์ที่เป็นเกษตราธิบดีรวมกับดาวอาทิตย์เป็นคู่สมพล ชาวลัคนาราศีสิงห์นะในเดือนพฤษภาคมเนี่ยแม่งเป็นเดือนที่คุณควรจะต้องตั้งใจทำอะไรแบบ จริงๆเลยแล้วก็ความคือความสำเร็จแม่งรออยู่เลยอ่ะอืม เพราะว่าจะดูในแง่มุมไหนนะไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ที่ลอยกลางฟ้าเนี่ยได้เกษตราธิบดีได้ปัญจมหาบุรุษโยก ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคุณก็ไปอยู่ร่วมด้วยอีกนะเท่านั้นยังไม่พอดาวอาทิตย์คุณไปอยู่กับดาวพฤหัสอีกเอออยู่กับดาวพุธด้วยโอ้โห อะไรที่มันเคยติดต่อแล้วมันล่าช้ายังไม่สรุปสักทีก็มีโอกาสที่จะสรุปได้มีความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะถ้าใครที่ติดต่อธุรกิจทางไกลไว้แล้ว นะฮะ เยินเยอะอยู่นั่นแหละไม่สรุปสักทีนึงมีโอกาสที่จะสำเร็จเป็นไปอย่างที่คุณเองปรารถนา ผมบอกเลยนะชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยดวงคุณขยับดีขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณต้นต้นเดือนเลย ก็คือ หนึ่งถึงห้า มีความแฮปปี้มีความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องเงินเงินทองทองแต่บอกก่อนนะว่าทุกอย่างที่พูดว่าสำเร็จสำเร็จเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าเสาเล็งรักอยู่มันก็ไม่ได้ง่ายๆหรอก พอวันที่หกถึงสิบ ช่วงนั้นการงานยังมีความสำเร็จดีอยู่แต่ว่าให้ระวังปากเสียงทางโซเชียล นะระวังปากเสียงหรือมีเรื่องจุกจิกกันทางโซเชียล นะครับจะนัดหมายอะไรใครก็ดูให้มันเป็นมั่นเป็นเหมาะนะครับแล้วก็สิบเอ็ดจนถึงสิบห้าการเงินขยับดีขึ้นอีกทีหนึ่งจริงๆตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนี่ยผมว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เออติดต่อเรื่องเงินมีโอกาสที่จะสำเร็จถึงแม้คุณจะมีรายจ่ายจุกจิกมากหน่อยไม่ต้องมาสนใจนะครับเราหาได้เยอะสักอย่างสบายใจได้แล้วก็สิบหกจนถึงยี่สิบ งานยังมีความสำเร็จต่อเนื่องช่วงนั้นมีลูกน้องบริวารเก่งๆมาช่วยงานด้วย นะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้างานก็ขยับดีต่อเนื่องดีไปถึงประมาณไปปลายเดือนผมถึงบอกไงว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ทำอะไรก็ทำเหอะความสำเร็จรออยู่อย่าชักช้าอย่าพิลี้พิไลนะครับแต่จริงๆก็จะบอกว่าคุณพิลี้พิไลก็ไม่ได้บางทีไอ้คนที่มันดีกว่าเราเนี่ยมันช้าเองมันไม่ชัดเจนเองแต่ไม่รู้แหละถ้ายังไงดาวมันเดินแบบเนี้ยผมว่าสุดท้ายแล้วมันน่าจะหลายสิ่งหลายอย่างมันน่าจะไปในทิศทางที่คุณอยากจะให้มันเป็นน่ะ เออผมเชื่ออย่างนั้นน่ะ นะแล้วก็ดาวไปลอยอยู่ในเรือนการงานตั้งห้าดวงเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะต้องลุยเรื่องงานอย่างจริงจังเลย นะครับต้องแบบว่าตั้งใจจริงกับแม่งอย่างมากเลยนะครับส่วนไอ้ ราหูกับไอ อังคารไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย ผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ ดาวคู่นี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไปเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยแล้วก็นะเรื่องคู่ครอง นะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่ มีใครมาชอบพอมาถูกใจนี่ก็ขอให้ดูให้ดีนะอย่าปล่อยไปตามอารมณ์ความคิดเราอย่างเดียวเพราะบางทีไอ้ราหูกับราหูกับอังคารเนี่ยแม่งก็ลุ่มหลงได้ง่ายๆเหมือนกัน นะส่วนคนที่ที่มีคู่อยู่แล้วระมัดระวังปากเสียงนิดนึง นะครับอย่าไปสร้างเงื่อนไขใดๆให้เกิดความขัดแย้งนะหรือถ้าเกิดมันไม่ค่อยลงล็อกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ต้องพยายามประคับประคองไปถ้ายังอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยังอยากจะคบกันนะนะ เพราะเสาเองก็เล็งรักอยู่ไอ้ดาวราหูก็ไปอยู่เรือนมรณะอีกไปอยู่กับดาวอังคารเนี่ยอย่าไปโทสะนะครับพยายามอย่าไปอีโก้จัดเกินไปนะเอาง่ายๆคือพยายาม ถ้ายังอยากจะไปกันต่อก็พยายามเอารุ่มมารวยกันละกันอย่าไปทะเลาะกันอย่าไปสร้างเงื่อนไขให้ต้องมีการถกเถียงกันนะยอมยอมไปได้ยอมยอมไปได้ก็ยอมยอมไปเถอะนะครับเนี่ยคือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ หรือบางคนก็อาจจะต้องไปพบกับความรักที่ไม่เปิดเผยนะอืม คบแบบไม่เปิดเผยไม่รู้เป็นเงื่อนไขฝ่ายใดอ่ะหรือทั้งสองฝ่ายก็แล้วแต่มันคบเปิดเผยไม่ได้คบเปิดเผยแล้วเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวมีเรื่องจุกจิกเรื่องยุ่งๆตามมาเนี่ยผมอธิบายให้ฟังแค่นี้ชัดเจนอยู่แล้วล่ะ นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องงานเนี่ยผมว่าความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยไปดูเหอะแล้วหาเงินได้คล่องตัวเลยแหละในช่วงเดือน พฤษภาคมตรงเนี้ยนะดูยังไงแม่งก็ดีเพราะว่าดาวไปลอยกลางฟ้าห้าดวงแล้วล้วนแล้วแต่เป็นดาวที่ดีล้วนแล้วแต่เป็นดาวที่ส่งผลดีมากเลยกับชาวลัคนาราศีสิงห์แต่คนลัคนาราศีสิงห์เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะฮะคุณมักจะเป็นที่พูดถึงในทางที่ดีในเรื่องของความสามารถอ่ะ นะความสามารถคุณน่ะไปทำงานที่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะพูดถึงในแง่ที่ดี แง่ว่าเฮ้ยคนนี้เก่งเฮ้ยเอาคนนี้มาทำงานด้วยเหอะเฮ้ยคนนี้แม่งมีความสามารถมากอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดถึงคุณประมาณเนี้ยเออนะฮะไอ้เรื่องอีโก้งอีโก้มันก็มีกันบ้างอ่ะทุกๆลัคนาราศีแหละแต่สิงห์นี่มันเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่าหยิ่งทะนงในความสามารถศักดิ์ศรีตัวเองมากหน่อยแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนรักษาคำพูดแล้วก็รักษากฎกติกามารยาทอย่างดีนะซินแสหมิงเชื่ออย่างนั้นก็เป็นเดือนที่งานสำเร็จดีมากซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีนะคิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนสวัสดีครับ